พาท่านผู้ชมมาดูสายน้ำที่ไหลอย่างเชี่ยวกรากนะครับ ดูแล้วเหมือนคนที่กำลังบ้าคลั่งนะครับ เป็นการไหลของแม่น้ำแยงซีเจียงนะครับ ที่ช่องแคบเขากระโจนนะครับ ซึ่งเป็นหุบเขาที่มีความลึกถึง สองพัน เมตรนะครับ ในบรรยากาศที่หนาวเย็นและมีสายลมที่พัดมาอย่างแรงนะครับ ปกติแม่น้ำแยงซีแห่งนี้เมื่อไหลผ่านตามเมืองต่างๆก็จะไหลอย่างเอื้อยอิงนะครับ ดูไม่มีความรุนแรงแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเมื่อมาผ่านที่ช่องแคบเขากระโจนแห่งนี้ก็จะไหลอย่างรุนแรงนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งนะครับแม่น้ำแยงซีมีถิ่นกำเนิดมาจากธารใต้น้ำแข็งในมณฑลชิงไฉไหลผ่านเขตที่ราบสูงทิเบตนะครับ ไหลสู่ทะเลที่เมืองเซี่ยงไฮ้ แม่น้ำแยงซีมีความยาวถึง หกพันสามร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ คลิปนี้มีความยาวประมาณ สิบเอ็ด นาทีกว่านะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามแปลกตาของช่องแคบเสือกระโจนนะครับ ตอนท้ายคลิปก็จะเป็นบันไดเลื่อนขึ้นลงที่ถือว่ายาวที่สุดในโลกนะครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จุดที่สามารถมองเห็นยอดของภูเขาหิมะมังกรหยกได้นะครับ ช่องแคบเสือกระโจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่เป็นมรดกของยูเนสโกนะครับ เป็นหุบเขาในช่วงที่แม่น้ำแยงซีไหลลงมาจากจินซาเจียง ช่วงแคบที่สุดที่มีความกว้างเพียง สามสิบ เมตรนะครับ ช่องหุบเขานี้มีความยาวถึง สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่แม่น้ำไหลผ่าน ระหว่างภูเขาหิมะมังกรหยก ที่มีความสูงถึง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก เมตรนะครับ แล้วก็ ภูเขาหิมะฮาป่านะครับ ที่มีความสูง ห้าพันสามร้อยเก้าสิบหก เมตร ซึ่งเป็นบริเวณที่แม่น้ำไหลเชี่ยวนะครับ และก็อยู่ใต้ผาสูง สองพัน เมตรนะครับ ตามตำนานกล่าวว่ามีเสือตัวหนึ่งได้หนีการตามล่าจากนายพรานนะครับ โดยกระโดด ข้ามจากแม่น้ำที่มีจุดแคบที่สุดนะครับ คือเป็นจุดที่มีหินขนาดใหญ่นะครับ หล่นลงมาจากหน้าผาด้านบนนะครับ มาขวางอยู่กลางลำน้ำนะครับ จุดนี้ก็จะมีความกว้างเพียง ยี่สิบห้า เมตรนะครับ จึงเป็นที่มาของชื่อของช่องเขาแห่งนี้นะครับ ก็คือช่องแคบเสือกระโจนนั่นเองครับ สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศจีนแต่ละที่เขาก็จะสร้างเป็นระบบอุทยานนะครับ คือมีการบริการนักท่องเที่ยว แล้วก็มีการเก็บเงินได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ สังเกตดูทางเดินที่เลียบแม่น้ำแห่งนี้นะครับ ก็จะสร้างเป็นราวเหล็กกั้นไว้อย่างดีนะครับ มีความแข็งแรงมากนะครับ ส่วนพื้นก็จะปูด้วยไม้สนนะครับ ซึ่งมีความหนาของพื้นมากนะครับ ก็จะเดินได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวทำหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ที่แขวนกระดิ่งนะครับ แล้วก็มีการบริการถ่ายภาพให้ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราควรจะเอาดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเขาสร้างระบบที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ คนก็เลยมาเที่ยวกันได้อย่างทุกเพศทุกวัยนะครับ ผู้สูงอายุและเด็กก็สามารถที่จะชมธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด แล้วก็มีความสวยงามอลังการอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นคนทางเหนือเฮาเขาก็จะบอกว่าเป็นห้อมห้วยนะครับ หรือว่าเป็นหุบเขานะครับ ก็จะเป็นช่องลมนะครับ ลมที่พัดมาจากด้านโน้นนะครับ ก็จะมาไหลรวมกันอยู่ตรงช่องเขาแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องเขาที่มีลมพัดอย่างแรงนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียง ไหลของน้ำก้องกังวานนะครับ ก้อนหินใหญ่ๆที่อยู่ตรงกลางแม่น้ำนะครับที่เขาบอกว่าเป็นช่วงที่เสือกระโดดข้ามจากฝั่งนี้ไปยังฝั่งโน้นนะครับคือกระโดด ไปยังก้อนหินที่อยู่กลางแม่น้ำนะแล้วก็กระโดดไปยังฝั่งตรงข้ามอีกทีหนึ่งนะฮะมันก็เป็นแค่เรื่องเล่าตำนานนะที่เขาสร้างหรือว่าเล่าให้กันเป็นเรื่องสนุกสนุก สังเกตดูฝั่งตรงข้ามนะเขาก็จะสร้างสะพานแบบโค้งนะเป็นสะพานแบบจีนโบราณไว้ตรงที่ลำห้วยแห้งแห่งนั้นนะ ปกติถ้าเป็นฤดูฝนนะสายน้ำแยงซีเจียงแห่งนี้ก็จะเป็นสีเหลืองขุ่นข้นนะก็เหมือนกับสีของแม่น้ำทางบ้านเราในช่วงหน้าฝนนะก็จะเป็นสีส้มแดงนะ แต่พอถึงช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะบนภูเขาที่มีหิมะก็จะละลายลงมายังแม่น้ำแห่งนี้นะ อันนี้เป็นสะพานที่เขาสร้างคล่อมลำห้วยแห้งนะก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามนะที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะ ในบริเวณช่องแคบเสือกระโจนแห่งนี้ก็จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยวหลายอย่าง มีทั้งการถ่ายรูปนะ แล้วก็มีการแขวนกระดิ่งที่ตรงบริเวณราวที่ช่องแคบแห่งนี้ด้วยนะ ก็เป็นอุโมงค์กระดิ่งที่มีคนมาแขวนไว้อยู่เป็นจำนวนมากนะ สังเกตดูหินแต่ละก้อนนะครับมันตกลงมาจากหน้าผาที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะทำให้เกิดเสียงที่ดังกึกก้องกังวานนะครับ ประเทศจีนถือว่าเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากที่สุดในโลกนะครับแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและจะพยายามนำมาเสนอท่านผู้ชมให้ครบทุกมิติในเรื่องของประเทศจีนอารยธรรมของจีนนะครับซึ่งจะสามารถติดตามได้ในช่อง YouTube KLEDLUB แห่งนี้นะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ